สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่รวมเรื่องราวสุดเจ๋งเกี่ยวกับเทคโนโลยี ยานพาหนะรถเรือเครื่องบินและอาวุธสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรือบรรทุกเครื่องบินที่ล้ำที่สุดและแพงที่สุดในโลกของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา USS Gerald R. Ford หรือ CVN เจ็ดสิบแปด เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์รุ่นใหม่ล่าสุดของอเมริกา ซึ่งถือเป็นเรือธงของกองทัพเรือสหรัฐในปัจจุบัน ตั้งชื่อตามประธานาธิบดีคนที่ สามสิบแปด ของสหรัฐอเมริกาเจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ดซึ่งเป็นอดีตนาวิกโยธินด้วยนะครับ ตัวเรือมีความยาวประมาณ สามร้อยสามสิบเจ็ด เมตร หนักกว่า หนึ่งแสน ตันใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เอ หนึ่ง บี จำนวน สอง เครื่องทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเติมน้ำมันเลยครับ ตลอดอายุการใช้งานกว่า ยี่สิบห้า ปีข้างในบรรจุเครื่องบินได้มากถึง เจ็ดสิบห้า ลำทั้ง F A สิบแปด Super Hornet เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning ไอ ไอ อี สอง ดี Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช หกสิบ ส่วนระบบปล่อยเครื่องบินหรือ catapult ก็ไม่ธรรมดาเพราะเป็นระบบ อี เอ็ม เอ แอล เอส หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ที่ทันสมัยกว่าระบบเก่าที่ใช้ไอน้ำ ช่วยลดแรงกระแทกและปล่อยเครื่องบินได้เร็วขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีระบบ Arresting Gear แบบใหม่ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้สามารถรับเครื่องบินลงจอดได้อย่างต่อเนื่องและราบรื่นมากกว่าเดิม ภายในเรือยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำๆอีกเพียบครับ ตั้งแต่ระบบเรดาร์ Dual Band Radar ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลากหลายชนิดพร้อมกัน ระบบสื่อสารที่ครอบคลุมทั่วทั้งมหาสมุทร และระบบป้องกันภัยต่างๆ เช่นปืนฟาลัง ซี ไอ ดับเบิลยู เอส อี เอส เอส เอ็ม และ ซี แรม สำหรับการป้องกันระยะประชิดและขีปนาวุธต่อต้านเรือ สิ่งที่พิเศษคือการออกแบบให้ใช้กำลังคนน้อยลงกว่ารุ่นก่อนถึง หกร้อย คนช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ถึงแม้จะเป็นเรือที่ทันสมัยที่สุด แต่ก็ใช้เวลาสร้างและพัฒนาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปีด้วยงบประมาณที่สูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ เรียกได้ว่าเป็นเรือที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียว และแน่นอนว่าด้วยราคาขนาดนี้มันก็ต้องมีความสามารถในการปฏิบัติการระดับโลก ทั้งการแสดงแสนยานุภาพการสนับสนุนกำลังรบทางอากาศ และการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในสถานการณ์วิกฤตต่างๆทั่วโลก USS Gerald R. Ford ได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเจ็ด และเริ่มปฏิบัติการเต็มรูปแบบเมื่อไม่นานมานี้เองครับ โดยเป็นเรือลำแรกในชั้น Gerald R. Ford ซึ่งจะมีเรือรุ่นต่อไปตามมาอีกหลายลำ เรียกได้ว่าเป็นหัวหอกของกองทัพเรือสหรัฐในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสุดยอดเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ที่ทั้งล้ำทันสมัยและแพงที่สุดในโลก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากต้องการให้เพิ่มเสียงพากย์สไตล์ไทยออโต้วิฟหรือตัดต่อแบบวิดีโอเต็มด้วยก็แจ้งมาได้เลยครับ